โอเค วันนี้เราจะมาชิม กลุ่ม น้องเงือกน้อยมากนะคะ จากคลิปที่แล้วมีคน request มานะคะ ก็สองอันนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่ารสอะไรอย่างที่บอก นี่ เป็นภาษาจีน เนาะ เขาอ่านไม่ออกอะแต่ว่าวันนี้ จะลองอันฝาเขียวเข้ม ละกัน ลองดูว่าเป็นยังไง ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี้งานยุ่งมาก เลยไม่ได้อัดคลิป แต่วันนี้อยากกิน ก็เลยต้องอัดคลิป โอเค เรามาดูฝาเขียวกัน ก็เปิดฝาปุ๊บ ฝาเหมือนหมวกอะเนาะ น่ารักดีอันนี้มัน นี่นะ มีสองติ๊กตรงเนี้ย ไม่รู้อ่านว่าอะไร หนูแต้มไอ เดี๋ยวหนูแต้มต้องกิน ยานะลูกนะ นี่ข้างในก็เป็นแบบนี้ แล้วเมื่อวันก่อนก็ไปงานสัปดาห์กาแฟ เป็นงานกาแฟกับเบเกอรี่ ก็มีไออย่างหน้าตาอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะ แต่ว่าเวลามีน้อยมากเลยไปเดินแป๊บเดียว ต้องรีบกลับก็เลย ไม่ได้แวะบูธนั้น เอาไอจ้า เดี๋ยวกินยาลูก โอเค แกะเลยนะ ติ๋ม อันนี้นี่หันไปทางแดดนิดนึงเนาะ เขาจะเป็นผงแบบละเอียดมากเลย นี่ ละเอียดมากเลย เห็นชัดเนาะ โอเค ก็จะเท ไว้เลยนะ ปึ๊บ แก้วนี้ได้มาจากงานกาแฟนั่นแหละ ฝาเขียวจ้า รอสักครู่นะ เดี๋ยวลองกินดู เผื่อใส่นมนิดนึง ชิมก่อน ชิมไปเรื่อย ความมีกลิ่นเป็นยังไงเนาะ อันที่แล้วตอนเทรู้สึก กลิ่นมาเลยอะแต่อันนี้ ยังไม่ได้กลิ่น หรือเป็นหวัดขอลองดมดูก่อนนะ กลิ่นไม่หอมเท่า กระปุกแดง อินลี่หรือเปล่าเนาะที่ออกเสียงเป็น เนี่ยออกเสียงไม่ถูกเนี่ย แต่ก็จะสีเข้มเลย แต่กลิ่นอันนู้นหอมกว่านะ เราว่านะ อันนี้เข้มมากเลย เท่าที่กินเป็นประจำเลย แต่รสชาติโอเคนะ เนี่ย จริงๆนะเข้มเท่าตัวเข้มกว่าตัวดิฟตัวนี้อีกปกติกินตัวดิฟตัวนี้ UCC นะเข้มประมาณเดียวๆกันเลย อร่อยดี ใส่น้ำประมาณนี้นี่คือโอเคมากเลยนะ พอดีอุ้นกดน้ำจากเครื่องทำกาแฟของ ดูเช่ 4 ขีด เนาะแล้วก็มาเท ไปประมาณเกือบครบ4 ขีดอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาลองใส่นมดู ลองใส่นม อันนี้เป็นนม โอ๊ตที่กินประจำ ลองใส่นมดูจ้า พอดี ก็ชิม กินข้าวกับนมได้ โอเค อันนี้อร่อย อร่อย กินกับนมแล้วอร่อย แต่อย่าใส่นมเยอะนะ เมื่อกี้กำลังดี น้อยกว่าเมื่อกี้ที่เทหน่อยหนึ่งก็โอเคนะ ให้มันออกกาแฟชัดกว่านี้หน่อย อร่อยค่ะ อันนี้โอเค อันนี้สำหรับส่วนตัวก็ 7 คะแนน มือจึ๊ 7 คะแนนจ้ะ อร่อยดี ถ้าผมให้โดนแดดหน่อย วันนี้ตื่นสายแล้ว สีสวย โอเคเนาะ สรุปอันเนี้ย ความมีกลิ่นน่ะ จะไม่ชัดเจน ไม่แบบ กลิ่นไม่เตะจมูกขึ้นมาเลย เหมือนกลิ่น EP 1 ที่เป็นอิลลี่ อันนี้แต่ว่ารสชาติเนี่ยเข้ม ทั้งกินเป็นแบบกาแฟดำ หรือว่าจะใส่นมมันจะดูแบบตัดเข้มแล้วมันจะดูกลมกล่อมอะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองใส่น้ำตาล ไซรัปกับน้ำแข็งดู นะคะ น่าจะอร่อย โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็คือประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวรอบไป มาดูว่าจะเป็น ตัวไหน นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ